การสั่งสมองแฟนลดสถานะครับ ให้กลับมารักคุณแบบง่ายๆครับหนึ่งคือ จงเลิกง่ายเกินไปสำหรับเขาครับหลายคนเนี่ยเวลาเขาลดสถานะเราจะทำไงครับ ทางตรงกันข้ามคือคุณจะวิ่งไล่ล่าครับคุณพยายามง้อครับถ้าต้องการให้อีกฝ่ายมันเห็นคุณค่าของคุณครับคุณต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนจะเท่ากับคุณค่าในตัวคุณครับคนมีจุดยืนนี่โลกมันเคารพแต่คนที่ไม่มีจุดยืนเนี่ยโลกมันถมถุยครับ3ครับคุณต้องเป็นผู้จบบทสนทนาก่อนทุกครั้งและคุณจะไม่โดนดองแชทข้อ4คือจงแสดงให้อีกฝ่ายมันเห็นบ้างว่าชีวิตของคุณก็มีตัวเลือกหนึ่งเขาต้องเห็นว่าคุณมีความสุขกว่าคนหมดรักคุณคือเขาขอเลิกจากคุณไปเนี่ยภาพเดียวที่มันต้องการเห็นคือคุณโพสต์เศร้าท้อเฟลกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายหรือชีวิตต้องตามติดชีวิตของมันแต่ถ้าเขาบอกคุณไปแล้วแต่คุณดูเหมือนกับมีความสุขมากกว่า happy มากกว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดหรือคิดผิดที่เลิกกับคุณไปครับและมันจะสร้างซึ่งความเจ็บปวดครับ2ครับทำให้เขาเห็นว่าเราก็มีตัวเลือกครับ3ครับไม่สามารถหาคนแบบเราจากที่ไหนได้อีกแล้ว4ครับเขารู้สึกว่าการก้าวเดินออกจากชีวิตของคุณไปเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตมันแย่ลงชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นเลยเหมือนกับตอนอยู่กับคุณสมองจะเกิดการคิดใหม่ครับว่าตัวเองตัดสินใจผิดครับแล้วจะเกิดการตัดสินใจใหม่ครับกระบวนการที่คนจะกลับมาหาคุณใหม่อีกครั้งคุณต้องทำให้สมองของอีกฝ่ายเกิดเอฟเฟกต์ทั้ง4อย่างนี้ครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ